สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะอยู่กันที่ หมู่ที่ 4ตำบลเการูนะคะ ซึ่งดิฉันเองนางนิตราสุขสุวรรณเป็นผู้นำอบจของตำบลเการูนะคะ วันนี้ก็ภารกิจหลักที่ผู้นำอบจที่เราจะต้องทำก็อีกภารกิจหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะ ซึ่งอาจจะมีกิจกรรม2กิจกรรมด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องของการปลูกผักบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะคะ แล้วก็เรื่องของทางนี้มีผลผู้คนรักกันสำหรับปลูกผักให้คนในชุมชนนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่4ตำบลเการูซึ่งเป็นบ้านของผู้นำอบจเองค่ะบ้านของดิฉันเองนะคะ ก็จะมีเรื่องของการปลูกผักมากกว่า 30 ชนิด เพื่อบริโภคไว้ในครัวเรือน สำหรับครัวเรือนนะคะ และก็จะมีการขยายตัวคุณในพื้นที่ในชุมชนนะคะ ในเรื่องของการปลูกผัก มากกว่า 30 ชนิดด้วยกัน เพื่อบริโภคลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของนานิดแล้วนะคะนานิดเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4ค่ะ เดี๋ยวเราไปหานานิดกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านมีผักอะไรบ้างคะ
มีค่ะ มีหลายอย่างค่ะ มี30 กว่าอย่างค่ะ
ที่นี่เออไป
นี่มะเขือค่ะ นี่ มะนาวก็มีค่ะดิปรี <laughs> มีตะไคร้ นี่บวบค่ะนี่ยัน บวบก็มีค่ะ อันนี้
โอ้เนี่ยนะ
นี่มะละกอก็มีมะละกอก็มีค่ะ
ก่อนหลังจากที่เข้าร่วมโครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเองแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะในครัวเรือน
อ๋อ ได้ จำหน่ายขาย ได้ ปลอดสารพิษ มีทำให้มีรายได้ในครัวเรือนเพิ่มขึ้น ลดรายจ่ายในครอบครัว
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะนาสุนิตมากค่ะที่วันนี้ได้พามาเยี่ยมชมบ้านนะคะ ซึ่งมีผักมากมายมากกว่า 30 ชนิดนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้รับของกว่าจากนาสุนิตนะคะสำหรับ ขอบคุณเม็ดพันธุ์ บวบแล้วก็ถั่วพลูนะคะ เพื่อพาไปเพาะพันธุ์สู่ครอบครัวของอื่นๆนี้นะคะ ในการ ภารกิจของผู้นำอบจในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนครัวเรือนให้กับ กิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่6นะคะบ้านปะมูดนะคะซึ่ง กิจกรรมที่เห็นก็เป็นกิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะโดยแกนนำหลักก็คือท่านผู้ใหญ่หมู่ที่6นะคะ ผู้ใหญ่จัดใจนักมานีค่ะ เดี๋ยวพบกับท่านผู้ใหญ่ค่ะ
ครับก็สวัสดีครับ ครับก็ สำหรับของหมู่ที่ 6 นะครับ ก็มีโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ก็ โดยการสนับสนุนจากหน่วยงานพัฒนาชุมชนของอำเภอทุ่งสงนะครับ และก็ทางผู้นำมชนะครับ ก็ได้เข้ามาร่วม ปลูกนะครับ อย่างเช่นว่ามีมะละกอ มีกล้วยนะครับ มีฟักเขียว มีมะม่วง มีสตอนะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่างครับ มีข่า มีตะไคร้นะครับ สำหรับ ที่ได้ประโยชน์ก็คือนะครับทางผู้คนทางซอยเนี่ยนะครับผ่านไปผ่านมาเขาก็ได้ เก็บกันไปรับประทานนะครับ ก็ถือว่าเป็นผักที่ปลอดสารพิษนะครับ ที่ทุกคนจะได้รับประโยชน์นะครับ สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ก็กับผมคิดว่าจะขยาย ต่อไปนะครับสำหรับโครงการนี้เดี๋ยวจะปลูกเพราะว่าทางหมู่ที่6เนี่ยยังมีอีกหลายซอยนะครับ ที่ว่า สองข้างทางที่สามารถที่ว่าปลูกพืชผักสวนครัวได้ครับ ก็เดี๋ยวจะขยายต่อไปครับผม
ค่ะดิฉันในนามของผู้นำอจตำบลเกาะรูก็รู้สึกมีความภูมิใจนะคะที่ได้มีส่วนร่วมกับพัฒนากรตำบลเกาะรู ในการขับเคลื่อนในเรื่องของการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง แล้วก็ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ซึ่งก็ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ในตำบลเกาะรูได้มีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ